อ่ะ โอเคก็สวัสดีครับอยู่กับผมนายเกษมศักดิ์คงกับพันนะครับวันนี้เราจะไปหาลมปรุงแต่งอีกแล้วนะครับ <laughs> เมื่อกี้ผมบอกว่ามีคนหาว่าลมปรุงแต่มันมีจริงอันนี้ไงผมหาเจอแล้ว ของโคตรตำนาน ตำนานมันมีอยู่จริงด้วย บางครั้งก็ของก๊อปปี้ไง เนี่ยก็ยังหาเจอเลย เนี่ยผมเพิ่งซื้อมาเนี่ยจากร้านเซเว่นเอง วันนี้ผมเพิ่งซื้อมาน่ะ ข้อดีก็ผมอธิบายแบบเข้าข่ายหน่อย ด้านหลังใช่อันนี้ผมเหมือนกันแหละ อันนี้ก็นมหนองโพแบบ เป็นแบบนี้แหละแต่ว่ามันเก่า มีอันนึงก็ของปลอมก็เวอร์ชันจีนแหละ ผมว่าไทยดีกว่านะถ้าดูตามลักษณะฝารูปอะมัน มันยังก๊อปอยู่อะได้ดู แล้วดูของจีน ยังมีชื่อว่านมน้ำเหลืองอยู่ เอ๊ะ ถ้าถ้าเอาเวอร์ชันไทยนี่มายำทำไมเนี่ยกูกูชิบหายเลย ในช่องในถ้าเป็นในเซเว่นราคาสิบแปดนะ ผมดูตามร้านมันมันจะมีมันจะมีที่ไม่เหมือนกัน กำลังหาเจ้านั่นอยู่สินะ นั่นแหละกำลังหาอยู่เนี่ย ก็ชัดอยู่ไม่เห็นดีหรอก ด้านหลังก็ต้องมีแบบนี้ครับนี่คือด้านหลัง ด้านหลังต้องมีด้วยนะเพราะว่าตอนแผ่นที่เราจะไม่มีอันนี้คือตอนหลัง หลังจากนั้นที่ผมมีผมก็จะพูดคุยกันหน่อย เฮ้ยอันนี้ใช่อันนี้ใช่สิบแปดบาทจริง นั่นแหละ ก็ราคาสิบแปดบาทไม่ใช่ราคาไม่ถูกนะโคตรถูกเลย ของคนขอถูกถูกเลย ถ้าเป็นแบบเซตละมันถ้าเป็นแบบสิบแบบนั่นแหละ คุณภาพดีโฟตรงจากประเทศไทยนะเนี่ย แต่มีคนบอกว่ามีคนระเบียบด้วยนะ ก็นี่ไงเดี๋ยวส่งให้ เขามีชื่อว่านมน้ำเหลืองรสชาติที่สดและใหม่และดี โคตรเหมือนเลยและดูเวอร์ชันไทยดี หน้าคุณภาพชัดเจนเลยว่าคุณภาพของนมอัดเม็ดเนี่ยยังอยู่ในความทรงจำผมหรือเปล่าเพราะผมยังค่อนข้างแน่ใจอยู่ อันนี้ก็รสช็อกโกแลตนะ อันนี้ก็รสช็อกโกแลตเพราะผมเคยกินอยู่ แต่ว่าสีมันจะเข้มๆนั่นแหละฮะแต่ผมโกโก้ใส่นิดนึง รสหวานคือรสทั่วไปที่ผมใช้บ่อยใช้บ่อยมาก อันนี้ก็แบบสามแบบก็คือ แบบหนึ่งก็จีนแบบสามไทยแบบสามอันนี้อะไรอ่ะ บางอันก็ดูอมนมนมเออแปลกๆนมเม็ดจิตรลดา อันนี้ก็เวอร์ชันจีนนะ มีคนดราม่า เมื่อคุณดราม่า เอานมน้ำเหลืองเวอร์ชันจีนมาแย่ง กำลังหาเจ้านั่นอยู่ มาตั้งสามยี่ห้อเลยนะ ดีจริงๆ เอามาตั้งสามยี่ห้อ โอ้โห บนซองนมอัดเม็ดคือรูปไข่ เขามีแต่ นี่ไง ไม่มีของ เจอพระนี่ไง ความจริงผมก็เข้าใจแล้วแหละ โอ้ยทำไมเสียงรบกวน เจอแบบเนี้ยผมคงก็เคยกินสิ เจอมาบ่อยแล้วเนี่ย ของโปรดตั้งแต่เด็กอร่อยไม่ต้องบรรยายมาก <laughs> เก่า โคตรของโคตรเก่า สุดยอดความโหด ไม่เหมือนไม่เหมือนคลิปที่แล้วนะ คลิปที่แล้วก็อ่าคาราบาวแดงอะไรแบบ อะไรวะ ไอ้นมตามหมีที่เพื่อนมาโดนขำตั้งแต่เมื่อกี้ นั่นแหละ คลิปเมื่อกี้แหละร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นแบบอะไรแบบนี้ครับ แต่รู้สึกเหมือนมันเก่าแล้วแหละ แต่ผมหาไม่เจออยู่ แบบแพ้กูจำได้มันเป็นรูปหนึ่ง กำลังหาเรื่องอธิบายเรื่องนี้อยู่ก็เลยจะไปหารีวิวปอนในพวกนี้แหละ กำลังหาเจ้านั่นอยู่ก็เลย อธิบายง่ายๆก่อน อันนี้โดนฉีกแต่กูจะไปหามันโดนฉีกด้วยนะ เดี๋ยวผมจะลองถ่ายของจริงเลย แป๊บนึงนะ ก่อนที่จะมารับชมต้องขอ อนุญาตปิดคลิปก่อนนะกันนะครับ